And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับคลิปนี้พาทุกคนมาดูคลิปการแข่งขัน BCL กันบ้างนะครับ bomzaghi4 Champion League ซีซั่น186 ซีซั่น Newbie Freestyle ค้นฟ้าคว้าดาวนะครับที่ค้างๆกันไปนะครับผมเพราะว่าคุณบิ๊กเนี่ยไปรอชิงชนะเลิศคนหนึ่งแล้วนะครับเรามาดูรอบรองชนะเลิศสายบนอีกหนึ่งคู่นะครับระหว่างคุณแฟร์นะครับพบกับคุณศิลปินนะฮะมาดูกันเลยครับใครจะเข้าไปชิง
สวัสดีครับ ผมแฟร์จากคลับอยุธยา ฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมศิลปินนะครับฝากเชียร์ด้วยนะครับ
A few moments later.
สวัสดีครับ ผม CRM ศิลปินครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
ไม่มีอะไรครับทุกคนก็ขอแซวน้องนิดนึงนะครับน้องศิลปินเนี่ยเคยแข่ง BCL มาตอนปี 2020 ครั้งแรกนะครับตอนนั้นเนี่ยประมาณ 4 ปีที่แล้วนะครับตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้ว <laughs> เอาคลิปเก่ามาแซวนิดนึงนะครับ ก็ใน BCL เคยเข้ารอบรองชนะเลิศมาเหมือนกันทั้งคู่นะครับคุณแฟร์เคยได้รองแชมป์น้องศิลปินเคยได้อันดับที่ 3 ผลงานดีสุดนะครับมาดู line up กันก่อนนะครับฝั่งของคุณแฟร์ 4132 long ball counter นะครับประตูเป็นมาร์คอันเดร แทร์สเตเกนครับคู่เซนเตอร์สเตฟานเดอฟายครับยืนคู่กับอันโตนิโอลูดิเกอร์ครับแบ็กซ้ายอลิซาโดคอสตาคูต้าแบ็กขวาอารอนวันวิซาก้ามิดฟิลด์ตัวรับปาทริกเวล่าครับปีกด้านซ้ายซอนหึงมินบิสเคอร์โอ้โหซ้ายขวาบิสเคอร์เลอร์ครับทางขวาโมซาร่าครับ กลางรุกเป็นโรนัลดิโญ่คู่หน้าเป็นเคนเดียนเอ็มบัปเป้กับซามูเอลเอโต้ล่าง legendary นะครับผมส่วนฝั่งน้องศิลปินคุณศิลปินแล้วตอนนี้ต้องเรียกคุณศิลปินแล้วครับ5212 quick counter นะครับผู้รักษาประตูเป็นเอ็นโปปีนิกโป๊ปนะเซนเตอร์ 3 คนยอสโก้กวาดิโอคอเซียมาเรียกิเมเนสนะครับแล้วก็เปาตอเลสแบ็กซ้ายอเล็กซานโดคอสตาคูต้าแบ็กขวาจูเซเป้แบ็กโกมี่นะครับมิดฟิลด์ตัวรับโรดี้ตัวกลางจูดเบลลิงแฮมตัวรุกโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับคู่หน้าเป็นซอนหึงมินร่างทีมชาติเลยเหรอแล้วก็ยืนคู่กับคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ รอบรองชนะเลิศนะครับแข่งนัดเดียวตัดสินเลยนะครับผมไม่มีเย่าเยือนนะครับก็เพิ่มเวลาจากปกติ 6 นาทีนะครับปรับเป็น 8 นาทีนะครับถ้าในเกม 90 นาทีเสมอกันต่อเวลาพิเศษครับถ้ายังเสมอกันอีกก็ดวลจุดโทษตัดสินนะครับนะครับเกมเริ่มแล้วนะครับคุณแฟร์เคลียร์ก่อนนะบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดแดงเสื้อแดงกางเกงดำนะครับส่วนฝั่งคุณศิลปินนะครับบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดเสื้อน้ำเงินเนาะเสื้อทีมชุดทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ โมฮัมเหม็ดคูดุสครับ แนวรุกจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดจ่ายช่องนี้ จะให้บัปเป้นะครับโดนคอสตาคูต้าดักสกัดก่อนนะครับ ใช้คอสตาคูต้าเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับยืนแบ็กซ้าย แบ็กโกมี่ครับ จะเป็นคนทุ่มไหลช่องนี้แล้วไปด้วยความเร็วครับ <laughs> คูดุสโชว์ไปเส้นหลังแต่หักมาไม่ถึงซอนฮึงมินครับโดนสกัดแล้วก็ไปเข้ามือของแทสเซเกนไปก่อนครับ คุณแฟร์เอาบอลกลับคืนมาได้ครับวางยาวๆข้างหน้า ลงเช็ดไปบอลเป็นของคุณแฟร์ครับคูดุสใช้ความเร็วไปโฉบบอลมาแล้วแต่ว่าปั๊มบอลลูกนี้เป็นของใครเวียร่าจ่ายอาร์ตฉลับเป็นของคุณศิลปินครับย้อนกลับมา เบลลิงแฮมให้ที่ซอนหึงมินโดนจิ้มลูกนี้ก่อนครับสเตฟานเดฟายเซนเตอร์3คนน่าสนใจนะครับพักหลังนี่มีหลายท่านที่นิยมใช้หลัง5ท้านรกนะครับผมเซนเตอร์3คนนี้เจาะยากหรือเปล่าครับยังไงมาดูจังหวะนี้ก่อนครับยิงเลยสตันนิ่งติดบล็อกยังเก็บได้อยู่ครับซอนเป่าลูกนี้ โอ้ยปั่นแบบสายฟ้าแลบทำงานแล้วครับบิสเกอร์เลอร์ มาบิสเกอร์เลอร์ซ้ายขวาเลยนะครับต้องระวังเลยต้องระวังเลยครับออกอีกเปล่าครับออกให้ซอนหรือเปล่าไม่ให้ครับให้ที่คนนี้แหละครับประธานเป้ เอาไปก่อน1ลูกครับ แต่บางคนก็ไปเห็นบิสเคอร์เลอร์จะต้องระวังระแวงจะจ่ายให้ปีกแล้วปั่นใช่ป่ะแต่นี่บางทีว่าเห็นระแวงปุ๊บจ่ายเลยโอ้โหมิติในการเล่นหลากหลายมากนะครับถ้ามีตัวบิสเคอร์เลอร์แบบนี้นะครับ ดูฮะพักไปโรนัลดินโญ่ครับมีไขว้โอ้โหบอลมัน <laughs> บอลมันติดแข้งเมื่อกี้เนี่ย <laughs> โอ้หลักฟิสิกส์โรนัลดินโญ่ครับแอสซิสต์ให้กับคีเดนเอ็มบัปเป้ให้คุณแฟร์ขึ้นนำไปก่อนเลยนะครับจากเอ็มบัปเป้ครับนาทีที่14นะครับมีประตูแรกเกิดขึ้นแล้วนะครับน้องศิลปินนี่เคยแข่งกับ BCL เรามาตั้งแต่นู่นซีซั่นแรกถึงตอนเป็น PES 2020 เลยนะครับโอ้4 ปีที่แล้วนะครับเอาภาพมาแซวนิดนึงเอาคลิปเก่ามาแซวนิดนึงนะครับว่า <laughs> ครั้งหนึ่งเคยเป็นน้องผมเรียกน้องอยู่ไอ้เฮ้ยหลุดเฉยเลยอย่าพูดเยอะโอ้โห 2-0 เลยครับกำลังพูดถึงน้องศิลปินไอ้คู่ศิลปินโดนเลยอะ เอโต้ครับปั๊มมาครับลูกนี้ ไหลตามช่องลูกนี้ครับและความเร็วนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นร่าง legendary นะครับ แต่เอโต้ก็เอโต้นะครับ เหลี่ยมบอลแรกสัมผัสแรกเหมือนจะเป็นกิเมเนสที่ได้บอลก่อนด้วยนะครับดูครับจากขวามาตรงกลางจากตรงกลางไปซ้ายแล้วก็ตบเข้ากลางนะครับด้วยไปปั๊มลูกนี้ฮะ เหมือนเหลี่ยมกิเมเนสเนี่ยคือถึงบอลก่อนแล้วด้วยนะครับแต่ว่าไอหัวจังหวะหัวขมำของเอโต้นั่นคือไปปั๊มมานะครับ โอ้โห2-0ครับ17 นาทีฮะ เริ่มต้นยากขึ้นเลยนะครับแบบนี้เนี่ย17 นาทีโดนไป2ลูกนะครับ หลัง5เซนเตอร์3อ้าวโดนแทงอีกแล้วครับโอ้โหกองหลังหายไปไหนครับโรดี้ต้องมาช่วยเลยครับโรนัลโญ่ให้เอโต้ยิงติดบล็อก เกือบไป super block ลูกนี้ช่วยนะครับแล้วสวนกลับทันทีนะครับเบลลิงแฮมข้างหน้ามีขวางอยู่ม้วนรอก่อนแล้วจ่ายไปตรงนี้ครับสอนตวัดต่ออีกทีหนึ่งมีคูรุสเติมขึ้นมาแต่บอลไม่ถึงครับ เคลียร์มาก่อนครับแทสเกน บอลมาเข้าทางแบโกมี่ฮะฝั่งของน้องศิลปินข้ามฟากมาทางซ้ายเลยครับปาตอเลส กิเมเนสตอเลส ไปที่โรดี้ครับซิกแซกมาสวยๆครับเบลลิงแฮมซิกอีกทีหนึ่งเอาแล้วสอนแล้วพลิกแล้วโอ้โห เหลี่ยมยิงไม่ได้นะครับผมสู้กันจังหวะสวนกลับจังหวะชิงแล้วครับตอนนี้ไปแล้วครับมาหลุดแล้วอับบัปเป้กิเมเนสช็อตนี้แก้ตัวได้ครับ เข้าไปข้างในครับบอลถึงเอ็มบัปเป้ไปครับคูดุสโอ้ยน้ำเงินมันมีน้อยไปหน่อยครับยังไงล่ะครับเอ็มบัปเป้เพราะว่าไปใส่โควต้าหลัง5คนนะเวลาตัวลุกมาก็อาจจะน้อยดูสีแดงเยอะๆไปนะครับโดนปั๊มครับรูดิเกอร์ เอาบอลกลับคืนมาได้ครับคุณแฟร์เอ้าจ่ายย้อนเสียจังหวะไปเลยลูดิเกอร์หลุดตำแหน่งไปแล้วยังไงแล้วบอลถึงหรือเปล่าครับเบลลิงแฮมเติมขึ้นมาไม่ถึงบอลครับ เกือบได้เหมือนกันครับบอลอยู่ที่โรดี้เหมือนว่าคุณศิลปินจะตั้งตัวได้แล้วครับตัวนี้พลิกให้สวยครับบัปเป้ให้ดีคูดุสเปิดงดลูกนี้ งึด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 นะครับเข้ามือของแทเซเกน เริ่มทำเกมเริ่มทำจังหวะได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคือต้องมีประตูบ้างนะตอนนี้ <laughs> ก่อนจบครึ่งแรกจะมีประตูเพิ่มหรือเปล่าเอโต้ไอ้โดนขาหลังครับ <laughs> ยังดักบอลได้อยู่ครับ โดดี้เบิ้ลอู้ยไม่แม่นครับผมเวียร่าดักอยู่ทางซ้ายมีครับซอนหินมินยัดไม่ได้ครับติดแบโกมี่ มาบ้างครับมาทางซ้ายบ้างเปลี่ยนแกนบ้าง ไปทางนู้นบ่อยไปทางนู้นอีกแล้วครับ <laughs> บัปเป้ฝากกับคูดุสครับเล่นกัน2คนแล้วคูดุสตวัดต่อเอ็มบัปเป้เบิ้ลมาโอ้โหคิดเร็วทำเร็วแต่ว่าก็ไม่ผ่านเหมือนกันครับ ยังไม่มีโอกาสได้ยิงฮะพาบอลขึ้นไปบิ้วบอลขึ้นไปได้ด้วยจังหวะที่เล่นเกมค่อนข้างเร็วนะครับ gameplay ค่อนข้างเร็วแล้วก็จ่ายไปข้างหน้าแต่ว่าพื้นที่สุดท้ายยังไงยังไม่ค่อยได้จบนะครับน้องศิลปินคุณศิลปิน ปั๊มลูกนี้ได้หรือเปล่าได้ครับเอามาย้อนมาครับ สวยเอาละครับคูดุสให้ไปที่บัปเป้ยิงเองฉลับครับมันมีสีแดงอยู่ตรงนั้นหลายโอ้มีแค่หลังสี่นะแต่ดูเหมือนแน่นๆนะครับเพราะว่า แนวรุกของฝั่งน้องศิลปินอาจจะน้อยนะครับนี่ขึ้นมาประมาณ4คนประมาณเนี้ย นะ 3-4 คนนะครับ แต่ฉลับนะครับได้ลูกเตะมุมครับ ตั้งเซนเตอร์ขึ้นมาหม่งหรือเปล่า เท้าขวาฝั่งนี้ครับใช้เป็นจูดเบลลิงแฮมครับ เบลลิงแฮมเปิดเข้าไปลูกนี้เคลียร์ออกมาได้บอล2เก็บไม่ได้ครับคุณแฟร์จะสวนทันทีเลยครับ ชิง 1-2 กันครับบัปเป้โอไกลๆนู่นมีเพื่อนอยู่ครับบัปเป้ไปเองเอโต้รออยู่ข้างในนู่นๆนะครับผมเล็งล็อกเป้าแล้วไม่ถึงนะครับมันไกลเกินไป
There will be 1 minute added time.
อาจารย์เป้าจบไปเลยครับ45นาทีแรกนะครับก็ได้2ประตูในช่วง17นาทีแรกนะครับสำหรับคุณแฟร์นะครับจากคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับกับซามูเอลเอโต้นะฮะส่วนหน้าคู่หน้าวันนี้ตัวจี๊ด ทั้ง 2 คนเลยนะครับ
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
ได้กันไป คนละ 1 ลูกนะครับ บิสเคอร์เลอร์อาจจะมาขู่นะ <laughs> แต่อย่าให้มีจังหวะอย่าให้มีจังหวะนะครับเนี่ยเวลาทำเกมลุกขึ้นอ้าว เปลี่ยนแผนนะฮะแบบนี้เปลี่ยนแผนนะครับเป็น 4-3-1-2 หรือเปล่าครับฝั่งของน้องศิลปินนะครับ หลัง4แล้วนะครับไม่ใช่หลัง5แล้วนะครับ หรืออาจจะเปลี่ยนตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วแบบ
Substitution in progress.
หลอกๆนะ <laughs> แล้วเปลี่ยนวินาทีสุดท้ายอะไรเงี้ยนะฮะ อ๋อไม่ใช่แล้วครับผมถอดเปาตอเลสออกไปนะครับส่งคริสเตียนเอริกเซนลงมานะครับผมเหลือเซนเตอร์ยอสโกกวาดิโอกับกิเมเนส2คนนะครับผมเอาละครับคูดุส ให้ไปเอ้ามันส่งคืนเอโต้ครับเอโต้งัดเลยลูกนี้จะให้บัปเป้วิ่งครับยังมีกิเมเนสห้อยอยู่นะครับแบโกมี่งัดยาวๆนู่นเป้าหมายอยู่ที่เบลลิงแฮมเอาบอลถึงซอนครับซอนพลิกซ้ายพลิกขวาคือที่เบลลิงแฮมเบลลิงแฮมให้มาที่ซอนซอนพลิกเข้าขวาได้มันทางซับยิงไม่ได้ติดบล็อก โดนเคลียร์ออกมาครับคุณแฟร์บอลอยู่ที่โรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่ให้เอ็มบัปเป้โรนัลดินโญ่ขวาหลุดเลยครับซาร่าจ๋ามาแล้วจ้าฟ้าผ่าฟ้าแลบยิงโอ้โหไม่ขึ้นเนี่ยยิงหักไม่ขึ้นยิงปั่นไม่ขึ้นนะครับแป๊กไปหน่อยครับบิสเคอร์เลอร์ ไม่ได้ครับ แต่อันตรายทีเดียวครับอย่าประมาทนะครับเอริกเซนล่างไหนเนี่ยยังไม่เห็นนะครับตอนนี้คูดุสคือนี่เอริกเซน big time หรือเปล่าครับ เอริกเซนน่าจะเป็น big time นะครับถ้าเป็นร่างอื่นน่าจะ โอกาสหยิบมาใช้เอาหมุนไปหมุนมาเอาไปปั๊มขึ้นมาได้เฉยคูรุสเปิดแล้วครับลูกนี้ควิดไม่ถึงเกี่ยวมาก่อนครับ โอ้มีลงมาช่วยเกมรับนะครับเอโต้บัปเป้โอ้ข้างหน้ามีโรนัลโญ่วิ่งนำทางไปแล้วครับแต่จ่ายไม่ได้ครับนู่นตรงนู้นโล่งๆครับยังไงคูรุสเล่นกับโรนัลซาร่าครับซาร่าแก้ตัวหน่อยซาร่าเข้าซ้ายแล้วซาร่าโอ้พี่แกกะจะเลี้ยงเข้าประตู <laughs> เหลี่ยมยิงไม่มีเบรกไว้อยู่นะครับไปด้วยความเร็วลื่นๆปื๊ดๆไปเลยนะ แต่ก็ได้ยิงนะฮะได้ลูกเตะมุมนะครับ ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นเท้าซ้ายดิใช่ป่ะ เอาละครับบิสเคอร์เลอร์ปั่นมุมได้ป่ะ <laughs> มันน่าจะแบบ skill มันน่าจะติดตอน set piece ด้วยนะ <laughs> ซาร่าครับเปิดเข้าไปแล้ว เอโต้ขึ้นได้แต่ก็ได้เกือบได้หม่งเหมือนกันนะครับบอลปิ้นมาเข้าทางคูดุสครับ
The attendance for this match was 71,898.
โอ้ยข้างหน้ามันมีบัปเป้ตัวเดียวเลยครับเล่นยากหน่อยแต่ก็ไปได้ครับไปได้อาราเพื่อนเติมมาแล้วเบลลิงแฮม 1-2 กับคูดุสไม่ได้สเตฟานเดอร์ไฟครับยัง ทำหน้าที่ได้ดีครับคู่เซนเตอร์ยิงคู่กับลูดิเกอร์นะครับฝั่งของคุณแฟร์ ประตูแรกต้องมาแล้วครับตอนนี้ <laughs> มงชงมาอ้าวบอลเอ็มบัปเป้โอ้ยเอริกเซนครับวิ่งสวนบอลบอดีเลยกลายเป็นดีเฉยเอาต้องเก็บให้อยู่ครับโรดี้ย้อนมาไบโกมี่ครับ หลังก็จะยืนเนี่ย back four จะยืนลอยๆหน่อยนะครับดูนะถ้าจังหวะชิงก็ต้องระวังหลุดเลยครับต้องระวังหลุดเลยครับมันจะลอยสูงนิดนึงแล้วจ่ายลูกนี้ไม่ได้ยังดีที่มีคอสตาคูต้านะครับผม กำลังจะเหลือ20นาทีนะครับเกมเร็วค่อนข้างเร็วนะครับทั้งคู่เล่นกันเอ็มบัปเป้ข้างในมีโรนัลดินโญ่ตวัดต่อไม่ถึงซาร่าครับมีคอสตาคูต้ายังห้อยอยู่อีกแล้ว มาบอลอยู่ที่ซอนครับหมายต้องฝากไว้ก่อนครับคูดุสซอนถึงมินซอนคืนที่คูดุสแล้วเพื่อนวิ่งนำทางไปแล้วครับเบลลิงแฮมตวัดคืนมาเหลี่ยมไม่ดีครับบอลเข้าทางคุณแฟร์ครับซาร่าดู speed นิดนึงครับผ่อนนิดนึงผ่อนนิดนึงแล้วเลี้ยวต่อยากนะครับอนาล็อกจะยากนิดนึงจะเลี้ยวลำบากนิดนึงนะไหลมาเอ็มบัปเป้ยังไงนะครับลูดิเกอร์อ่านขาดแล้วโอ้บอลพลาดไปหน่อยแล้วครับบัปเป้ยิงลูกนี้ฉลับติดบล็อก ไม่ได้ครับบอลไม่เป็นใจแล้วคุณแฟร์จะสวนไม่ได้ครับยัดไปใหม่เอาอีกทีหนึ่งได้หรือเปล่าล่ะ คูดุส โมฮัมเหม็ดคูดุส เอาแล้วครับกลับมาได้1ประตูเลยครับ <laughs> โอ้ตัวจี๊ด <laughs> ตัวไม่ก็กลางรุกจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับโมฮัมเหม็ดคูดุส ซ้ำดาบ4เข้าประตูไปนะครับเดี๋ยวดูภาพช้าทีหนึ่งครับมันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนนะครับเดี๋ยวแทงค่อยใหม่แล้วแป๊กลูกนี้แล้วยิงลูกนี้ซัดได้ครับ จะเจาะแล้วตันเจาะแล้วตันเจาะแล้วตันฉลับติดบล็อกมานะครับเดี๋ยวช็อตนี้เพนนี้ก็ได้ประตูสักทีนะครับ ประมาทไม่ได้แล้วนะครับผมห่าง2ลูกนี้ยังสบายใจสบายใจนะครับแต่ห่างลูกเดียวนี่มีเสียวๆนะครับเปลี่ยนแผนหน่อย รายละเอียดต้องสู้กันหมดเลยครับผม เรากองทัพตัวสำรองตัวสดๆนะครับก็ลงมาให้เต็มที่ใช้นักเตะตัวไหนก็ได้ในเกมนี้นะครับผม จะใช้ bomzaghi4 ตัน180เอาลงมาถ้ามีก็เอาลงได้นะ <laughs> ซีซั่นนี้เป็นซีซั่น newbie freestyle เป็นซีซั่นที่สามารถจัดทีมแบบไหนก็ได้นะครับ เป็นซีซั่นที่เปิดโอกาสให้กับผู้แข่งขันที่ไม่เคยคว้าแชมป์ BCL เนี่ยลงเข้าแข่งขันในซีซั่นนี้นะครับแชมป์เก่านะครับจะลงแข่งในซีซั่นนี้ไม่ได้นะครับ ให้เวลาในการปรับตัวกันเต็มที่นะครับเราได้เห็นกันเลยฮะปรับแผนแก้เกมกันยังไง คุณแฟร์จะส่งหลุยฟิโก้ลงมาครับแล้วก็ปรับให้ เวล่ายืนใกล้ๆกับเบลลิงแฮมการ์ดเขียวก็ลงมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีลูมินิเก้ร่างที่เป็น Legendary การ์ดทองนะที่ได้ชดเชยจาก
Substitution on the field,
Legend Player การ์ดสีทองในภาค
number 18,
PES นะครับผมลงมาเหมือนกันนักเตะที่หมดสัญญาแล้วก็ลงแข่งได้นะครับ
Ronaldinho. Number 11,
นักเตะตัวเก่งๆหมดสัญญาแล้วอย่าเพิ่งขายทิ้งนะครับเก็บไว้
Mohamed Salah.
เล่นกับเพื่อน
Coming on the field,
friend match หรือว่ามาแข่ง BCL แบบนี้ได้นะครับ
number 20,
เอาละครับมาชมเกมกันต่อครับช่วงท้ายเกมนะครับ
Karl-Heinz Rummenigge. Number 14,
เหลืออีก1 ประตูสำหรับคุณศิลปินครับชิง
number 21,
1-2 แต่ว่าคุณแฟน
Figo.
กะเอาได้
Substitutions taking place.
ลูกที่ 3นะครับจากลูมินิเก้แต่ว่าเหลี่ยมช้าไปนิดนึงครับ เอาละโดนสวนโดนโต้กลับมาครับโรดี้จะไปเองไม่ได้ครับมีเวล่ามาซ้อน 3-4 คนเลยนะเมื่อกี้นี้เอาละเบลลิงแฮมให้หลุยฟิโก้ซิโก้ได้บอลครั้งแรกครับฟิโก้หลุยฟิโก้ไปต่อได้เฉยและเปิดลูกนี้ มาเกือบจะถึงหัวเพื่อนเลยครับ อ้าวคุณศิลปินจ่ายขาดไปอีก ได้เปิดอีกทีนึงครับคุณแฟร์ได้โอกาสเอาบอล2ยังมีบอล3ยังเก็บนะครับแล้วยังไงชิงโอ้ยโดน match up ก่อนนะครับจ่ายไวๆสวนกลับทันทีฮะโอ้กองหลังเหลือ 2-3 คนครับแต่ว่าคุณศิลปินก็มีแค่2คนนะครับตัวเลือกในการชิ่งก็จะน้อยไปหน่อยนะครับผมเล่นจังหวะเร็วมากนะครับคู่นี้ ดูว่าคุณแฟร์มาอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ ที่เอ็มบัปเป้ย้อนมาที่เบลลิงแฮมจะจ่ายตรงนี้ไม่ได้ติดบล็อกก่อนครับ โอ้เหลือ2นาทีครับตอนนี้โรดี้จ่ายช่องนี้ไม่ได้ เบลลิงแฮมกลายไปเล่นเกมรับไปด้วยเลยนะครับผมไปยืนต่ำๆคือคู่กับเวียร่าไปฮะหลุยฟิโก้เหลี่ยมขออย่าโดนกระแทกแล้วกันถ้าโดนกระแทกก็เก็บฟาวล์ ได้ฟาวล์ช็อตนี้ครับถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ก็ตอนเล่นกับบอลนะครับในจังหวะนี้เราต้องเผาเวลาได้นะครับเนี่ย
Substitution.
<laughs> ช่วงท้ายเกมนะ เอาละฮะ มีเปลี่ยนตัวอัตโนมัติด้วยเหรอปกติเราไม่ค่อยเห็นผู้แข่งขันใช้ฟังก์ชัน Auto Substitution นะครับหรือว่าเปลี่ยนตัวอัตโนมัตินะครับเพราะว่าบางทีมันจะเปลี่ยนไม่โดนใจเรานะครับ แต่ถ้าเป็นแบบไปเก็บอีเวนต์หรืออะไรเงี้ยเห็นบ่อยนะมีการตั้งเปลี่ยนตัวอัตโนมัติแบบขี้เกียจกดหยุดเกมไงแต่ถ้าเป็นแข่งแบบนี้ต้องใส่รายละเอียดต้องเปลี่ยนเองนะครับ ขออีกสักเฮือกหนึ่งนะครับน้องศิลปินไม่ได้กล่าว <laughs> โอ้โห อะไรเนี่ย มีหน้าต่ำ2นะครับเปลี่ยนแผนกันไปครับ ฮาแลนด์ลงมานี่คือกะจะปิดเกมเลยนะถ้าฮาแลนด์ยิงได้นะครับฝั่งของคุณแฟร์ครับตัว super sub ลงมาฮะ โอ้โห อีก4วินาทีครบ90นาทีครับเดี๋ยวต้องดูว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินที่4จะชูป้ายทดกี่นาทีนะครับตอนนี้กล้องจับไป ที่
There will be 3 minutes added time.
ผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ เอาแล้วกราฟิกมันบังครับเอาทด3นาทีครับ บอลเป็นของใครเป็นของคุณแฟร์นะครับผมคุณแฟร์ได้บุกอ้าวโดนตัดซะก่อนครับเอริกเซนเฮือกสุดท้ายเอาโดนขโมยจากด้านหลังเฉยเป็นของคุณแฟร์แบบนี้ก็เสร็จสิครับเสร็จสิครับไปเลยครับฟิโก้ให้มาที่ลูมินิแก้หมุนกลับมาลูมินิแก้ปิดกล่องโอ้โห กะจะปิดกล่องติดบล็อกแต่ไม่เป็นไรอาจารย์เป่าจบไปแล้วครับ90นาทีนะครับคุณแฟร์ได้2ประตูตั้งแต่นาที17นาทีแรกนะครับผมแล้วก็ยาวเลยนะครับก่อนที่น้องศิลปินคุณศิลปินนะครับผมจะมาได้คืน1ประตูจากช่วงท้ายของครึ่งหลังนะครับแต่ก็ได้แค่1ประตูนะครับจบ2-1นะครับคุณแฟร์เข้าไปชิงชนะเลิศนะครับนี่เป็นการเข้าชิงชนะเลิศครั้งที่2ของคุณแฟร์นะครับก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเข้าไปชิงชนะเลิศมาครั้งหนึ่งได้แค่รองแชมป์นะครับตอนนี้กลับไปแก้ตัวอีก1ครั้งนะครับถ้าเกิดว่าซีซั่นนี้ใครได้แชมป์นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแฟร์หรือคุณบิ๊กนะครับผมซีซั่นถัดไปที่เป็น Newbie Freestyle จะไม่สามารถลงแข่งได้แล้วนะครับเพราะว่าซีซั่นนี้คือ Newbie Freestyle ค้นฟ้าคว้าดาวนะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมกำลังใจเล็กๆมีค่าเสมอนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ